เริ่มตั้งแต่ไม่ได้ไปลุยเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ จากนั้นก็พ่ายถึง สอง จาก สาม กราบสวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สิบสาม อี ที Arena เช็คก่อนเกม ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแข่งขันในศึกฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาตินะครับ เรามากันที่คู่แรกนะครับ ญี่ปุ่นครับพบกับเอลซัลวาดอร์ ที่สนามโตโยต้าสเตเดียม สำหรับญี่ปุ่นนะครับ คงต้องเรียกฟอร์มเก่งกลับมาหน่อยนะครับ สำหรับลูกทีมของฮาจิเมะโมริยาสุ เนื่องจากจบศึกฟุตบอลโลกมาไม่สามารถเอาชนะใครมาได้สองนัดเข้าไปแล้วนะครับ แต่วันนี้น่าจะมีสัญญาณที่ดีในการเอาชนะ เนื่องจากจะมีการปรับทัพจากนัดที่แพ้เกมล่าสุดอย่างน้อยสามตำแหน่ง ส่วนที่เหลือพร้อมลงสนาม และแน่นอนว่าเกมลุกวันนี้จะมีคารุมิโตมะ ปีกตัวเก่งจากไบรตัน เป็นตัวชูโรงตามสูตร แขกรับเชิญจากทวีปอเมริกากลางนะครับ ภายใต้การนำทัพของฮูโก้เปเรสอยู่ในช่วงที่ฟอร์มบูดซะเหลือเกิน หลังจากเป็นฝ่ายแพ้รวดในนามทีมชาติมาสี่นัดติดต่อกันเข้าไปแล้ว ขณะที่ความพร้อมก่อนลงสนามไม่มีปัญหาด้านการจัดทัพ โดยหลักๆแล้วจะใช้นักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในต่างแดน ศึกฟุตบอลถ้วยกระชับมิตรทีมชาติฟีฟ่า สองพันยี่สิบสาม ในวันพฤหัสบดีที่ สิบห้า มิถุนายน เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบนาที ญี่ปุ่นเปิดบ้านรับมือเอกวาดอร์ ผลงานล่าสุดของญี่ปุ่นนะครับ ชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ เจ็ด ประตูและเสีย เจ็ด ประตู จากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ส่วนทางด้านเอกวาดอร์นะครับ ยังหาชัยชนะไม่เจอ แพ้ไปถึง หก เกม ยิงได้ สอง และเสียไป สิบเอ็ด ประตู จากการลงสนาม หก นัดหลังสุด ผลงานในบ้านล่าสุดของญี่ปุ่นนะครับ ชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ ห้า เสียไป หก ประตู จากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด ทางฝั่งทีมเยือนนะครับ เอกวาดอร์ ชนะ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แพ้ สาม ยิงได้ สี่ ประตูและเสีย แปด ประตู จากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุด ดูจากผลงานก่อนเจอกันก็ต้องบอกว่าไม่ได้หนีห่างกันมากนะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันชัดเจนในวันนี้ก็คือ เรื่องของขุมกำลัง เนื่องจากซามูไรบลู ขนนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในยุโรปมาอย่างเต็มเปี่ยม แถมมีแววจะมีการปรับทัพบวกกับได้เปรียบ จากการลงเล่นต่อหน้าแฟนๆอีกด้วยมั่นใจสุดๆไปเลย เกมนี้นะครับจบ เก้าสิบ นาที ญี่ปุ่นเอาชนะไปด้วยสกอร์ สองประตูต่อศูนย์ คู่ต่อมานะครับเป็นบอลกระชับมิตรระหว่างอาร์เจนตินาพบกับออสเตรเลีย ที่สนามเวิร์เกอร์สเตเดียมในเวลา สิบเก้านาฬิกาทัพฟ้าขาวอาร์เจนตินานะครับของกุนซือลีโอเนล สคาโลนีจะไม่มีลิซันโดมาติเนสเซนเตอร์แบ็กจากสังกัดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่บาดเจ็บ ขณะที่ฮวนฟอย ปาปูโกเมส อังเคลกอเรีย เปาโลดิบาล่า และเลาตาโรมาติเนสไม่ได้อยู่ในทีมชุดนี้นอกจากนี้ในรายของฮูเลียนอัลบาเรสกองหน้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ถูกเรียกติดทีมชุดนี้เช่นกันแต่คาดว่าเจ้าตัวไม่น่าจะพร้อมลงสำหรับเกมนี้เนื่องจากเพิ่งฉลองทริปเปิลแชมป์กับเรือใบสีฟ้ามาหมาดๆทางฝั่งทีมชาติออสเตรเลียนะครับภายใต้การทำทีมของเกรแฮมอาร์โน พวกเขาจะขาดผู้เล่นกำลังหลักไปหลายรายไม่ว่าจะเป็นอารอนมอยเจสันคัมมิงเจสันออลไวท์และเบลลี่ไลท์นอกจากนี้ยังมีแข้งใหม่ที่ติดทีมชาติเป็นครั้งแรกอย่างโทมัสโกเวอร์ผู้รักษาประตูของเมลเบิร์นซิตี้และอเล็กซานโดชิคาติกองหลังจากปาม่า ด้านการจัดทัพคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ศึกฟุตบอลกระชับมิตรฟีฟ่าเดย์นะครับวันพฤหัสที่ สิบห้า นะครับเวลา สิบเก้านาฬิกาอาร์เจนตินาเปิดบ้านรับมือออสเตรเลียผลงานล่าสุดของอาร์เจนตินานะครับยังไม่แพ้ใครโดยชนะ สี่ เสมอ สอง ยิงได้ สิบแปด ประตูและเสียเพียง ห้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดส่วนออสเตรเลียนะครับชนะ สาม แพ้ไป สาม ยิงได้ แปด ประตูและเสียไป เก้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดผลงานในบ้านนะครับล่าสุดของอาร์เจนตินาในบ้านยังแกร่งและยังไม่แพ้ใครชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยิงได้ สิบหก ประตูและเสียเพียง สาม ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดทางฝั่งด้านทีมเยือนออสเตรเลียนะครับชนะ สาม แพ้ สอง ยิงได้ เจ็ด และเสีย เจ็ด ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดเช่นกันพลพรรคฟ้าขาวทีมแชมป์โลกสมัยล่าสุดผลงานแข็งแกร่งเอามากๆโดยเฉพาะเกมอุ่นเครื่อง สอง นัดหลังสุดในปี สองพันยี่สิบสาม พวกเขาชนะรวดและยิงไปถึง เก้า เม็ดเลยทีเดียวขณะที่ทีมเยือนออสเตรเลียผลงานอุ่นเครื่องในปี สองพันยี่สิบสาม ลงเล่น สอง นัดชนะ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง กลายเป็นฝั่งเจ้าบ้านนะครับที่ตอนนี้พวกเขาโหดจริงๆเกมรุกก็อันตรายสุดๆและมีดาวรุ่งฝีเท้าดีพร้อมพิสูจน์ตัวเองอยู่หลายรายอีกด้วยระบบก็ลงตัวและกำลังอยู่ในช่วงมั่นใจแบบสุดๆแมตช์นี้เชื่อว่าอาร์เจนตินาจะเอาชนะไปได้อย่างแน่นอน จบ เก้าสิบ นาทีครับอาร์เจนตินาเอาชนะไปด้วยสกอร์ สี่ประตูต่อศูนย์ เรามากันที่คู่สุดท้ายนะครับในศึกยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ สเปนพบกับอิตาลีความพร้อมของสเปนนะครับสเปนนะครับจัดการเรียกผู้เล่นมาร่วมศึก ยี่สิบสาม ชีวิตนะครับ แต่ต้องหันชื่อดาบิดกอเลียและนิโก้วิลเลียมออกจากทีมชุดนี้เพราะอาการบาดเจ็บ พร้อมกับเรียกตัวนาโชและอันซูฟาติสองแข้งจากเรอัลมาดริดและบาร์ซ่ามาแทนตามลำดับขณะที่โรบินเลอนอร์มองปราการหลังโซซิดาดก็ตัดสินใจโอนสัญชาติจากฝรั่งเศสมาเป็นสเปนเพื่อเล่นให้กับกระทิงดุและน่าจะลงจับคู่กับเอเมริกลาป็อกส่วนโรดี้ก็จะออกสตาร์ทด้วยแม้เพิ่งจะฉลองแชมป์กับเรือใบสีฟ้าก็ตามด้านหน้าเป้าก็ยังคงใส่ตัวเก๋าอย่างอาบาโลโมราตาส่วนทางอิตาลีนะครับต้องหันชื่อมัตเตโอเปสซินากองกลางจากมอนซาและเดโมนิโกบาลาดีตัวลุกจากซาซัวโลที่มีอาการบาดเจ็บส่วนในลายแข้งของอินเตอร์มิลานที่เพิ่งผ่านเกม ยู ซี แอล นัดชิงชนะเลิศอย่าง เฟเดริโก มาติโก อเลสซานโด ปาสโตนี ฟรานเชสโก อาเชบีและนิโคโล บาเรล่าก็จะพาเลทลงสนามทั้งหมดทางด้านตัวลุกคาดว่าเฟเดริโก เคียซ่า มาเตโอ เลเตกี และวินเฟดชองโตจะได้ลงประสานงานร่วมกันก่อนศึกฟุตบอลถ้วยเนชั่นลีกยูฟ่านะครับฤดูกาลที่ สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม นะครับในวันพฤหัสที่ สิบห้า นี้นะครับเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้า สเปนครับเปิดบ้านรับมืออิตาลีสถิติการพบกัน ห้า นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับอิตาลีชนะ หนึ่ง ครั้งเสมอ สอง ครั้งสเปนชนะ สอง ครั้งผลงานล่าสุดของสเปนนะครับชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ สอง ยิงได้ สิบสอง ประตูและเสีย ห้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดส่วนทางด้านอิตาลีนะครับชนะ สี่ แพ้ สอง ยิงได้ เก้า ประตูและเสีย ห้า ประตูจากการลงสนาม หก นัดหลังสุดผลงานในบ้านล่าสุดของสเปนนะครับชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ยิงได้ สิบสี่ ประตูและเสียเพียง สาม ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดทางฝั่งทีมเยือนอย่างอิตาลีนะครับชนะ สาม แพ้ สอง ยิงได้ เก้า ประตูและเสีย แปด ประตูจากการลงสนาม ห้า นัดหลังสุดเช่นกันสำหรับทีมชาติอิตาลีนะครับมาตรฐานตกไปเริ่มตั้งแต่ไม่ได้ไปลุยเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบสอง นะครับจากนั้นก็พ่ายถึง สอง จาก สาม เกมที่ผ่านมาล่าสุดบุกชนะมอนตาทีมรองบ่อนแค่ สองประตูต่อศูนย์ อย่างไรก็ตามนะครับพวกเขามีสถิติที่แข็งแกร่งในเนชั่นลีกเมื่อแพ้แค่ สอง จากที่ผ่านมา สิบหก นัด ขณะที่ทีมชาติสเปนนะครับก็แผ่วลงเช่นกันนับตั้งแต่จบฟุตบอลโลกภาพรวมในรายการนี้ก็ทุลักทุเลโดยเข้าวินได้เพียง สาม จาก เจ็ด แมตช์หลังสุดนอกจากนั้นนะครับปูมหลังที่เคยพบกันมานั้นนะครับหนักไปทางเสมอซะเยอะดังนั้นนะครับด้วยการเป็นบอลระดับสูงแถมศักดิ์ศรีชื่อชั้นนักเตะก็ใกล้เคียงกันเชื่อว่าเกมนี้นะครับหน้าเสมออาจจะเป็นหน้าที่กว้างที่สุดแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆนะครับผมขอมองไปที่ทางฝั่งอิตาลีแล้วกันจบ เก้าสิบ นาทีครับอิตาลีเฉือนเอาชนะไปด้วยสกอร์ หนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุปช่วงท้ายนะครับทีมเด็ดๆที่ผมจะเลือกให้ในคลิปนี้ก็คือ ญี่ปุ่น อาร์เจนตินา อิตาลี ญี่ปุ่น อาร์เจนตินา อิตาลี